สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ 15 เดือนสิงหาคม ปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองสปอตช่วงกลางวันของวันที่ 14 สิงหาคมปรับลงเล็กน้อย โดยทองคำได้รับแรงกดดัน จากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าหลังจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญหลายตัวออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ในขณะที่ทางด้าน Standard Chartered ชี้ว่าแนวโน้มระยะยาวของทองคำยังเป็นขาขึ้นจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ และขนาดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งคาดว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำหรือติดลบฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำไว้ดังนี้นะคะฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดปรับตัวขึ้นโดยทองคำมีแนวต้านที่ 1,970 ดอลลาร์ถึง 1,980 ดอลลาร์และแนวต้านต่อไปที่ 2,000 ดอลลาร์ในขณะที่ทองคำมีแนวรับที่ 1,920 ดอลลาร์และ 1,900 ดอลลาร์เป็นแนวรับถัดไปอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงนะคะแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ 15 เดือนสิงหาคม ปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 14 เดือนสิงหาคม ปี 2563 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 7 ครั้ง ราคาครั้งที่ 7 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 15 เดือนสิงหาคม ปี 2563 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,550 บาท ขายออก 28,650 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,030 บาท 84 สตางค์ ขายออก 29,150 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 14 เดือนสิงหาคม ปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 7 เวลา 15:25 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 15 เดือนสิงหาคม ปี 2563 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้ราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ